สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Ares Virus นะครับวันนี้เราก็มาทำการล่า Boss spider กันนะครับ แรกที่เราต้องมีนะครับคือบูทครับ เพราะศัตรูตัวนี้มันจะมี skill ค่อนข้างน่ารำคาญคือ skill slow นะครับแล้วก็ เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์แม่งตีกูรัวๆสัส โอ้โหไอ้หาย มึงเล่นอะไรกับกูเนี่ย พอมันเริ่มเยอะมั้งมันเริ่มบังกระสุนกูแล้ว เฮ้ยไอ้ชิบหาย เฮ้ยโอ้โหหาติดมุมเกือบตุย บอกไม่มีลูกก็ไม่โหดเท่าไหร่ตัวนี้ เอ้ย ฮะเกือบ จังหวะกูกำลังเผลอไอ้ชิบหาย โอ้ยแหลกโว้ย โอ้โหไอ้ชิบหาย บอกมึงจะสโลกูไปไหนนักหนาวันนี้ โอ้โหนี่บาดเสียว เสียวไส้เสียวกระดอ โอ้ย แม่งเดี๋ยวมึงกับกูหนึ่งหนึ่งแล้วนี่ ต้องรีบเคลียร์ เอ้ย เอ้าเฮ้ยลืม จะเปลี่ยนอาวุธซะหน่อยแม่งลืม มึงนี่ก็ช่าง มังดอกระดอเดียวแล้วเกิน แค่ตายยังวะ โอ้ยเฮียแม่งเยอะชิบหาย ดอกเดียวดอกเดียว เออล่วง ไอชิบหาย เล่นแล้วกูเหนื่อยเลย มาเดี๋ยวก็เหลือเก็บซากมันเนี่ย โอ้ย เมื่อย มังยอกระดอเดียวโอ้ โอเค ก็ได้ถึงมาแล้วนะครับเราก็สามารถไปทำการ บอกเลยแม่งเมื่อย เมื่อยมาก มันก็จะทำการ craft item ที่เป็น แท็บได้นะ ก็เห็นนะครับเราก็จะมี เดี๋ยวนะ ไม่ได้มาดูตรงไหนวะ เอาดูตรงนี้นี่วะนี่ไง ก็จะได้มาอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นเอ๊ะทำไมมันเขียน Spider King วะ ยิงต้องฟรีเนี่ย King แม่งออกไข่ได้ไงวะตลก โอเคครับเราก็มาดูนะครับ craft มันก็จะสามารถ craft นี่ได้นะแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างสูงเลยนะ ถามมีประโยชน์อะไรมันจะเอาไว้ใช้ในการฆ่า Silver Wolf นี่แหละครับ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันก็เมื่อยมือเหมือนกันทำแต่ละคลิปล่า Boss เนี่ยใครได้เล่นเกมนี้จะรู้นะครับ Boss ฆ่ายากอยู่ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านไประยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ